บทบาทคุณทักษิณต้องระวังให้ดีนะครับ อาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยสูญเสียคะแนนนิยมในกลุ่มชนชั้นกลาง กลุ่มข้าราชการ กลุ่มมนุษย์เงินเดือนที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนทั้งหลาย ในขณะเดียวกันครับ ฝันของคุณเศรษฐาที่จะชนะการเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งหน้า ก็มีโอกาสเป็นไปได้พอสมควรนะครับ นิด้าโพลนะครับไปทำโพลมาเมื่อวานนี้นะครับ เรื่องจากบทบาทของคุณทักษิณถึงฝันของนายกเศรษฐาว่าจะเป็นจริงหรือไม่ที่จะต้องการชนะการเลือกตั้งในครั้งหน้า ก่อนอื่นเราต้องไปดูครับว่าในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยใครสนับสนุนพรรคเพื่อไทยบ้าง เราค้นพบว่านะครับผู้ที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนืออายุ หกสิบ ขึ้นเกษตรกรและแรงงาน ครับสำหรับคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทย แต่เมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ไม่ได้เลือกนะครับก็จะมีอยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มสำคัญครับคือกลุ่มของคนอายุ สี่สิบหก ถึง ห้าสิบเก้า ปีเป็นกลุ่มสำคัญมากครับซึ่งเป็นกลุ่มที่พรรคเพื่อไทย ต้องไปเอาคะแนนคืนมาจากกลุ่มคนเหล่านี้นะครับเพื่อให้สามารถชนะการเลือกตั้งในครั้งหน้าให้ได้ ส่วนอีก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกลุ่มของคนที่ไม่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกลุ่มรุ่นใหม่คือ สิบแปดถึงยี่สิบห้า นะครับถามถึงบทบาทคุณทักษิณครับว่าจะส่งผลอะไรหรือไม่ส่วนใหญ่นะครับเทรนโดยทั่วไปก็จะบอกว่าไม่ส่งผลอะไรต่อคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยเลยแต่มีคนมองในทางลบเช่นเดียวกัน นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก กับมองในทางลบครับโดยเฉพาะยิ่งคนกทม ข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทเอกชนและกลุ่มคน สี่สิบหกถึงห้าสิบเก้า ผมถึงเตือนไงครับว่า บทบาทคุณทักษิณให้ระวังให้ดีจะสูญเสียใครครับจะสูญเสียคะแนนของชนชั้นกลางครับ middle class ครับมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะครับซึ่งตรงนี้บทบาททักษิณคงต้องระวังให้ดีนะครับส่วนคำถามว่าพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคปฏิรูปหรือไม่เหมือนอย่างที่คุณทักษิณบอกเหมือนที่คุณอุ๊งอิ๊งบอก คนส่วนใหญ่ครับเทรนครับส่วนใหญ่มองไปในทางเดียวกันเลยครับว่าไม่เป็นหรอกครับ คนที่บอกว่า ไม่เห็นด้วยเลยกับไม่ค่อยเห็นด้วยเนี่ยรวมกันแล้วมีถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับรวมถึงใครด้วยครับรวมถึงคนที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือคนภาคเหนือด้วยและรวมถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมานะครับนะแต่ถามว่า ใครล่ะที่มองพรรคเพื่อไทยเป็น reformist จริงๆนะครับแน่นอนส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ที่ผ่านมา ส่วนคำถามว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีความฝันครับจะชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นจริงไหมโอ้โห สูสีครับ คนที่บอกว่าเป็นไปได้มี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้มี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าห่างกันไม่เยอะทีเดียวนะครับคนที่บอกว่าเป็นไปได้เนี่ยส่วนใหญ่คือคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับแล้วก็เป็นคนภาคเหนือคนอายุ หกสิบ ขึ้นนะครับที่สำคัญครับมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับก็มองเหมือนกันว่ามีโอกาสเป็นไปได้ส่วนคนที่บอกเป็นไปไม่ได้คือใครครับนะครับก็คือคนที่ เคยเลือกพรรคเพื่อไทยมาก่อนแต่เมื่อ สิบสี่ พฤษภาไม่เลือกก็คือแฟนคลับเก่านั่นเองฉะนั้นจากตรงนี้ครับเราจะเห็นภาพชัดเจนครับว่า พรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญปัญหานะครับของการนำเอาคะแนนเก่าคืนมาโดยเฉพาะยิ่งคะแนนของกลุ่มคนอายุ สี่สิบหก ขึ้นไป ฉะนั้นการดำเนินบทบาทใดๆก็ตามของคุณทักษิณของพรรคเพื่อไทย ให้ระวังให้ดีนะครับ ถ้าพลาดมันสูญเสียคะแนนของชนชั้นกลางไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
NIDA NIDA.